สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบเครื่องม้วนผมของทั้งสองรุ่น ก็คือ Bar Iron รุ่น 2009TB และ Bar Iron รุ่น 2015 ว่าจะแตกต่างกันอย่างไรนะคะ สำหรับรุ่น 2009TB จะมีด้วยกัน 2 ขนาดก็คือ 25 มิล และ 28 มิลค่ะ ในส่วนของลักษณะเด่นของรุ่นนี้ก็คือสามารถหมุนได้ 360 องศาเลยนะคะ สำหรับรุ่น 2015 ตัวแกนม้วนจะมีสีทอง มีทั้งหมด 2 ขนาดด้วยกัน ก็คือ 25 มิล และ 32 มิลค่ะ รุ่น 2009TB จะปรับความร้อนได้สูงถึง 210 องศา และรุ่น 2015 สามารถปรับความร้อนได้สูงถึง 230 องศาค่ะ ในส่วนของน้ำหนักของทั้งสองรุ่นนี้ รุ่นสีทองจะมีน้ำหนักที่เบากว่ารุ่นสีดำค่ะ สำหรับคลิปนี้เราจะใช้ขนาด 25 มิลทั้งสองรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองม้วนให้ดูกันค่ะ จะเห็นได้ว่ารุ่น 2009TB ตัวแกนจะหมุนได้ 360 องศาค่ะ และสำหรับใครที่ยังม้วนผมไม่เก่ง และอยากลองม้วนก็แนะนำรุ่นนี้เลยนะคะ สำหรับรุ่น 2015 เวลาม้วนจะล็อกลอนให้อยู่กับที่ และจะต้องใช้มือในการช่วยในการ control นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ จะเหมาะสำหรับช่างผมที่มีประสบการณ์ในการม้วนผมมากกว่าค่ะ หลังจากที่ม้วนผมครบทั้ง2รุ่นแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่ารุ่น 2009TB ลอนจะแน่นและเงากว่ารุ่น 2015 ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองหวีกันนะคะ จะสังเกตได้ว่ารุ่น 2009TB เวลาหวีลอนจะคลายตัวมากกว่ารุ่น 2015 นะคะ ส่วนรุ่น 2015 เวลาหวีตัวลอนจะแน่นกว่า และลักษณะลอนจะเป็นลูกคลื่นมากกว่ารุ่น 2009TB ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบแบบไหน สามารถเลือกดูสินค้า และสามารถสั่งซื้อได้ทาง Line @Enie enie ได้เลยนะคะ